สวัสดีครับ สปอร์ตนิวประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าเจ็ด มีข่าวสารกีฬาอะไรน่าสนใจก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ล่าสุดบีจีปทุมได้ข่าวดีนะ มุ้ยธีรศิลป์แดงดาอาการดีขึ้นใกล้กลับมาช่วยทีมแล้วนะฮะ ก็ควันหลงนะ มุ้ยธีรศิลป์แดงดา มีอาการบาดเจ็บเกมเอฟเอคัพรอบ สามสิบสอง ทีมตอนเจอชลบุรีนะ เอ็นด้านในนะหัวเข่าฉีกขาดนะ โอ้โห เจ็บยาวๆนะครับ อดไปช่วยทีมชาติด้วยนะฮะ ล่าสุดมีข่าวดีเนอะว่ามีรายงานว่าอาจจะได้เห็นนะ มุ้ยธีรศิลป์แดงดากลับมาลงลาดตะข่ายอีกครั้งนึงนะครับ ก็ถือว่า เป็นตัวสำคัญมากๆสำหรับทีมชาติไทยด้วยนะ แล้วก็สโมสร บีจีปทุมนะ ทางแพทย์นะกายภาพได้ใส่โปรแกรมฟื้นฟูให้กับมุ้ยนะ แล้วก็ได้ข่าวดีว่าฟื้นตัวไวมากนะครับ มีโอกาสกลับมาช่วยทีมได้ไวกว่าปกตินะ ก็ถือว่าโอเคนะ ตามลุ้นตามเชียร์มุ้ยธีรศิลป์แดงดาให้กลับมาได้ไวๆครับ ช่วยทีมชาติด้วยนะ ถ้ามีข่าวสารกีฬาอะไรน่าสนใจก็จะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีครับ